สวัสดีครับ สวัสดีครับ กินแซบกับลูกเกษตรนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตนาข้าวนะครับ นาข้าวที่ ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียว ตอนนี้เป็นยังไง แล้วบ้างนะครับ พร้อมเกี่ยวหรือยังนะครับ เราไปดูกันเลยครับ นี่ <laughs> จากนาข้าวที่สวยๆนะครับ ตอนนี้ก็ เหลืองทองพร้อมที่จะเกี่ยวแล้วนะครับ พร้อมที่จะเกี่ยวแล้วนะครับ รอรถเกี่ยวอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ข้าวของผมเนี่ยครับ ได้ล้มเลยครับ ล้มหมดเลยครับ ล้มตั้งแต่หัว หัวนาฝั่งทางนี้นะครับ จนไปสุด ท้ายนาฝั่งทางโน้นเลยครับ ล้มหมดเลยนะครับ ไม่เหลือเลยนะครับ ไม่เหลือเลยจากที่ข้าวสวยๆนะครับ ที่ผมได้ถ่ายคลิปตอน ข้าวมานนะครับ ข้าวมานหรือว่าข้าวถอกนั่นเอง ตอนนั้นนี่สวยสวยมากครับ สูงท่วมหัวเลยครับ สูงท่วมหัวพอมาดูอีกทีนึงนะครับอ พอตอนนี้ก็ พร้อมที่จะเกี่ยวแล้วครับ พร้อมที่จะเกี่ยวแต่กับ เจอ ลมกับฝนช่วงทิ้งท้ายฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ ก็เลยข้าวผมก็เลยล้มหมดเลยครับ ล้มหมดเลย ไม่เหลือเลยครับ จากที่ข้าวสวยๆก็ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้แต่ก็พร้อมที่จะเกี่ยวแล้วครับ เดี๋ยวรอรถนะครับ รอรถ รอรถมาเกี่ยวนะครับ อีกประมาณสัก สี่วันห้าวันนะครับ ก็จะมาเกี่ยวนะครับ ใช้รถเกี่ยว เพราะว่าถ้าใช้คนนี่ก็ เสียเวลานะครับ ใช้เวลาเยอะเพราะข้าวเราล้มนะครับ เพราะข้าวเราล้ม ก็ มาอัปเดต นาข้าวล่าสุดให้ดูนะครับ ก่อนก่อนเกี่ยวนะครับ ก่อนเกี่ยวก็ ก็ประมาณนี้ครับ ล้มหมดเลยครับ ล้มหมดเลย ล้มหมดเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ข้าว ประมาณไหนนะครับ ประมาณไหน ก็รอดูว่า หลังที่เราใช้รถเกี่ยวเสร็จนะครับ และไอ้ว่าเราจะได้ข้าว ปีนี้กี่กระสอบนะครับ ขาดทุนไปกี่กระสอบนะครับ ครับผมก็คลิปนี้ก็เอาไว้สั้นๆก่อนนะครับ มาอัปเดตนาข้าวเหนียวนะครับ ก็คือล้มหมดเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับ ก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ก็ อ่า อีกทีนึงก็จะ เก็บเกี่ยวนะครับ รอรถเกี่ยวนะครับ ผมจึงจะมาถ่ายดูให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ